อ่ะแล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Anime Defender นะ ในวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาทุกคนก็น่าจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับสปอนเซอร์ของ map นี้นะ ดูดิ มันขายของจัดเลยทุกคนมีจอติดตรงนี้ด้วยนะ Red One ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็มีตัวของรีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามานะ ผมเนี่ยฟาร์มได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลยทุกคนกาเซียนะไอหมีตัวนี้เลยนะ ก็โอเคทุกคนก็มาดูอัปเดตก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะทุกคนใครที่อยากได้ชุดสีแดงๆแบบผมเนี่ยก็นะ วิ่งมาตรงนี้นี่นี่นี่แล้วก็มา talk กับลุงนะ แล้วก็กดใส่นี้ได้เลยทุกคน มันก็จะใส่สูทให้เรานะปุ๊บ เห็นไหมเป็นชุดสูทแบบนี้เลยนะ สีแดงๆดำๆนะ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือจะมีตัวของ Elemental นะ เป็นการลงด่านเนาะทุกคนนี่เลยนะ ก็ทุกด่านจะมี Elemental ให้ลงนะ ก็คือแบบว่าเนี่ยมันจะแบบเล่นเกี่ยวกับธาตุนะทุกคนแบบว่าการชนะธาตุแพ้ธาตุอะไรประมาณเนี้ยของรางวัลก็มีประมาณนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะของรางวัลดูเลยทุกคนนี่นะธรรมดามากนะ แล้วก็ส่วนของตัวละครเรานะทุกคนจะมีธาตุแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเออเนี่ยตอนนี้แบบธาตุอะไรธาตุ soul อะไรอย่างเงี้ยแบบ mystic อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะทุกคน บางตัวเนี่ยก็จะมีแบบ2ธาตุนะบางตัวก็จะมีแบบธาตุเดียวประมาณนี้เนาะเหมือน Pink Demon เนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้เนี่ยก็จะมีแบบ basic นะทุกคน <laughs> คือแบบกากๆนะไม่มีอะไร แล้วก็จะมีตัวของที่สำคัญเลยก็คือนี่นะทุกคนมาที่หน้า summon นะมันจะมีตัวของ skill tree นะเห็นไหมนี่เลยนะก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็เลือกตัวเนาะที่เราจะอัปเกรดให้มันนะก็กด confirm ไปนี่ skill tree เนี่ยมันจะเหมือน map อะไรนะ Anime Last Stand ทุกคนประมาณนั้นเลยนะก็เราเนี่ยต้องไป kill monster มาก่อนนะก็มันจะได้ดาวนี้มา อย่างเช่นนี้ผมไปลงด่านมาเนาะทุกคนมันก็จะได้แบบได้ skill point มานะ มันสามารถกด reset ได้ด้วยเหรอ แล้วก็อ๋อนี่เลยทุกคนอัพได้ประมาณนี้นะทั้งหมด อันนี้เนี่ยผมก็จะยังไม่อัพตัวของอะไรละกันนะทุกคนผมแค่พามาดูก่อนนะโอเคขอดูอีกนิดนึงละกันว่ามีอะไรบ้างนะอ๋อมี raid ใหม่ทุกคนที่สำคัญเลยนะ ตัว Exclusive ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ใน raid นะทุกคนนี่เลยนะ Red One ก็เข้ามาเนาะมันอยู่อันนี้อันกลางทุกคนเห็นไหมก็ค่าเข้านะ อันนี้อยู่ที่ 1,000 โกทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็เข้าไปเล่นด้านในเนี่ยมีโอกาสได้หมี 1.5% นะ แล้วก็ของ EVO อยู่ที่ 8%เนาะทุกคน แล้วก็ได้ shard snow อยู่ที่ 30 อันนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ให้ 50 อันเนาะบางครั้งนะ อันนี้ก็มี 25 wave เหมือนกันทุกคน เหมือนกับ raid ด่านอื่นๆเลยนะ แล้วก็ผมได้ตัวมาตอนประมาณผมฟาร์ม พอเกมอัปเดตเสร็จปุ๊บผมฟาร์มไปประมาณ 3 ชั่วโมงทุกคน ก็ได้ตัวมาเลยนะ แล้วก็ของ EVO ผมก็ได้มาเช่นกันนะ ไม่รู้ได้มากี่อันนะ แต่รู้สึกว่าจะได้มาอันหนึ่งหรือเปล่าไหนว่าของ EVO หาไม่เจอทุกคน ของ evo อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ แต่รู้สึกว่าเหมือนผมจะได้มานะของ evo ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีของ evo ก็มาแลกตรงนี้ได้นะ ไอตัวหมีนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยราคาที่ 2,000 ชาร์ตนะ ซึ่งถือว่าไม่ได้แพงนะ ถูกมากเลย แล้วก็ของ evo 250 ทุกคน แล้วก็จะมีแบบพวกลดราคาอะไรประมาณนี้เนาะ เหลือ 192 อะไรมาเนี้ย เมื่อคืนผมเห็นอยู่ราคา 1,700 นะ ถือว่าแบบถูกมากเลยทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปั้นตัวของกาเซียด้วยนะ ไป อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวมันโหดหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองกด evo ดูก่อนละกันนะว่ามันมีของไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีของอยู่นะ โอ้โห ใช้ 5 อัน <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถูกอย่างวะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะ ขาดอีก 3 อันทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาถึงละ ขาดอีก 3 อันก็ อุ้ย แสดงว่าผมก็ต้องรออีก 2 ชั่วโมงดีทุกคน โอ้โห <laughs> ทำไงอะ ทำไงอะไม่ใช่รอ 2 ชั่วโมงทุกคน ผมต้องรอ 4 ชั่วโมงนะ งั้นเอาเป็นว่าผมขอไปแบบสุ่ม stat แล้วก็ไปสุ่ม trade รอแล้วกันนะทุกคน stat ผมได้มาดีอยู่แล้วนะ stat เป็น เดี๋ยวนะ ตัวอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่นี่กาเซีย ก็เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้แล้วก็สุ่ม เอาเป็นแบบ A บวกหรือไม่ก็ A ก็ได้นะ โอเคก็ stat เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ผมไม่เน้นแบบ Triple S แล้วกันเนาะ เอาแค่นี้พอละ <laughs> แต่อีกนิดเดียวมันก็จะไปสุดอยู่แล้วทุกคน สักหน่อยละกันวะ <laughs> แบบมันทำใจไม่ได้ทุกคนเนี่ยมัน A บวก A บวกแล้วอะอย่างน้อยตรงเนี้ยต้องเป็น A นะ ขอหน่อยเถอะ อันนี้โซ่เราก็จะหมดละเหลืออยู่ 300 กว่าสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ อ่ะโอเคทุกคนก็เป็น A ละกันเนาะเอาประมาณนี้แหละพอละ แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มตัวของ trade reroll ดูละกันว่าจะได้อะไรนะ ผมมี reroll สีดำอยู่ที่ 730 อัน แล้วก็อันธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 4,000 อันนะทุกคนยังไงก็ เอาสีดำสุ่มละกันนะ แบบเผื่อจะได้เอปงเอเปกอะไรงี้มั่งอะทุกคนจัดไปมีอยู่ 730 เดี๋ยวผมจะลองสุ่มแค่ 230 อันละกันทุกคน เอาให้เหลือ 500 นะอันนี้ เพราะว่ามันหาโคตรยากเลยทุกคนฟาร์มนานเหมือนกันนะกว่าจะได้เนี่ย Elemental 3 ไม่เอานะทุกคนรีนะ อุ้ย Warlord ทุกคนเอาดีปะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าวะมันแบบเฉยๆอะอย่างน้อยก็แบบเอาเป็น Requiem นะ Requiem 2อะไรเงี้ยโอ้โห buff เงินนะไม่เอา อุ้ย Requiem 2มาทุกคนเอาดี <laughs> เอาเลยฮะ Requiem 2มันเท่าไหร่อะ 0.15% นะก็บวก damage 50% แล้วก็ลด cooldown 15% แล้วก็เพิ่มระยะ 20% ทุกคนเอาอันนี้ละกันนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นเลเวล80เลยนะทุกคนปึ๊บแล้วก็มันเพิ่มยังไงวะ <laughs> ผมลืมไปละต้องเข้ามาตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มันจะมีตัวนี้เลยโหมีเยอะมากนะ 2,500 ยังไงก็ตันนะทุกคน โอเค add ไป79นะปึ๊บเรียบร้อยเป็นเลเวล80ทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฮบริดนะตีทั้งอากาศแล้วก็ตีทั้งพื้นเลยทุกคน Exclusive นะเป็น passive เดี๋ยวผมขอดู passive ก่อนละกันนะอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น passive แบบแช่แข็งนะ ก็อย่างที่บอกไปเลยทุกคนมันเป็น passive แช่แข็งนะก็แช่ศัตรูอยู่ที่ 2.5 วินาทีแล้วก็ไม่มีอะไรละหวังว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตี full AOE นะทุกคนเพราะว่าตัวแช่เนี่ยถ้าเกิดว่าตี full AOE เมื่อไหร่เนี่ยมันจะโกงทันทีเลยนะก็ตัวแช่เรามีกี่ตัวแล้ววะมีหลายตัวนะ Ice Queen Ice Dragon เนี่ยทุกคนอันนี้ก็แช่แข็งเหมือนกันแล้วก็แบบมีหลายๆตัวอันนี้ก็เป็นตัวใหม่แต่ว่าเป็นตัว Exclusive เท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอไปลง raid รอละกันนะแล้วก็รอตู้มันรีเนาะอีก1ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนอีกนานมากเลยนะ1ชั่วโมงครึ่งก็เดี๋ยวลงทิ้งไว้ก่อนละกันนะเผื่อว่าเราจะได้ 8% นี้มานะทุกคนโอเคไว้เจอกันครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ก็ครบ5ชิ้นเรียบร้อยนะผมปล่อยฟาร์มทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เนี่ยได้5อันละอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะผมได้ทำการ <laughs> เอาไปฟาร์มทิ้งไว้เฉยนะแล้วก็ได้มาฟุกๆ2อันฟรีๆเลยนะเร็วเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะแบบ ต้องทิ้งไว้อีกนานอะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มสปิริตเนาะทุกคนเดี๋ยวสปิริตเนี่ยเอาไว้ที่หลังละกันนะคือผมก็อยากจะปั้นเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวมันจะโหดหรือเปล่าไงถ้าเกิดว่าปั้นไปแล้วตัวไม่โหดเนี่ยมันก็จะเสียดายของเอานะก็เดี๋ยว EVO แล้วก็ไปลองเล่นดูก่อนละกันนะว่ามันโหดหรือเปล่าทุกคนมาเลยมาเลยพี่หมีกราเซียนี่นะก็ใช้ของ EVO 5อันเนาะก็เอ้ยไม่มีอ๋อมัน craft มันฟรี craft นี่หว่าผมลืมไปนะ EVO เลยละกันนี่เรียบร้อยนะคนโอเคเดี๋ยวมาดู stat ก่อนละกันนะน่าจะเป็น S แล้วก็ A บวกแล้วก็ S นะอ่ะตามที่ผมคิดเลยทุกคน <laughs> S A บวกแล้วก็ S นะแล้วก็มี buff Requiem เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็น passive แช่แข็ง 2.5 วินาทีนะโอเคไปลองเล่นกันดูสักหน่อยละกันนะว่ามันจะโหดหรือเปล่านะอันนี้อย่างที่บอกไปเลยก็คือยังไม่ได้ปั้นสุดนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันโหดจริงๆเนี่ยผมก็คืออย่างน้อยอ่ะต้องเป็น buff Almighty ทุกคน buff Requiem เนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะลองในด่านแรกละกันเนาะเอาเป็น Infinity นะปึ๊บโอเคเอ้ยเดี๋ยวโห ลืมใส่ตัวโอเคกลับ <laughs> มาอีกหนึ่งครั้งทุกคนผมลืมใส่ตัวนะโอ้โห ใช่ไหมลุง อันนี้น่าจะเป็น The Rock หรือเปล่าใช่ไหม ดูหน้า ได้แบบ มาดีครับ อ่ะทุกคนก็ตอนนี้อัพตัวเงินแล้วก็เดี๋ยวกด buff ไปเลยดีกว่าเนาะเอ้ยมัน buff เลยดีกว่า จะ buff ดีไหมอะ ผมว่าเดี๋ยวค่อย buff ดีกว่านะทุกคนปิด auto buff ไปก่อนก็ตัวนี้นะทุกคนค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 นะคือแบบเป็นตัวต้นเกมได้โคตรดีเลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะโชว์ฟิตให้ดูได้หรือเปล่าคือแบบผมก็ลืมไปนะว่ามันตีทีเดียวตายนะทุกคนแต่ว่าไอเกมนี้เนี่ยคือแบบว่าถ้าเกิดมี Almighty เนี่ยก็ไม่ต้องสน buff ฟง buff ฟิตอะไรนะ <laughs> คือแบบตีทีเดียวตายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามอ่ะอัพขั้นแรกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู damage ตามนี้เลยกันเนาะอันนี้เนี่ยเป็น buff Requiem 2นะเพิ่ม damage แค่ 50% นะทุกคนแล้วก็เพิ่มระยะด้วยนะแล้วก็มีลด cooldown เนาะประมาณนี้เลย buff Requiem นะอัพขั้นแรก 1,500 นะทุกคนปึ๊บอันนี้คือท่าโจมตีอันแรกนะทุกคน อันต่อมา 2,800 ปึ๊บ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนท่านะก็อัพไปเลยแล้วกันนะทุกคน 3,500 นะปึ๊บอุ้ย Full AOE ทุกคนผมบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดเป็นตัวแช่แข็งเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบตี Full AOE เนี่ยมันจะแบบว่าโหดมากๆเลยนะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอัพตันแล้วมันจะ Full AOE ตลอดหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราอัพต่อนะ 4,250 5,250 แล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนท่าโจมตีนะทุกคน อันนี้มันคือแบบท่าโจมตีอะไรอะ <laughs> ปึ๊บโอ้โหดึงแบบดึงดินขึ้นมาเหรอใช่ไหมประมาณนั้นปะ ธรรมดามากนะ <laughs> ธรรมดามากเลยอัพไปเลยแล้วกัน 6,500 นะปึ๊บ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนท่าโจมตีนะทุกคนนึกว่าจะเป็น Full AOE ตลอดเวลานะถ้าเกิดเป็น Full AOE ตลอดเนี่ยมันก็จะดีไงแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนรูปแบบโจมตีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะทุกคนอันนี้ก็จะได้เห็น buff แช่แข็งนะเดี๋ยวรอตัวที่มันมีเกาะออกมาก่อนละกันอันนี้มันตายเร็วเกินนะเดี๋ยวรอตัวเกาะออกมาเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะอัพไปด้วยละกันเนาะอัพขั้นต่อมานะ 7,000 ขั้นต่อมานะ 7,800 นี่ทุกคนเห็นไหมแช่แข็งละ 2.5 วินาทีนะแล้วอันนี้ก็บอสแช่ไหมแช่ด้วยนะทุกคนเรียบร้อย <laughs> ตายโคตรเร็วเลยก็อัพขั้นต่อมา 7,800 อัพขั้นต่อมาเนอะอยู่ที่ 8,800 นะทุกคนแล้วก็มีท่าใหม่มาด้วยนะฟึบ ตีกว้างขึ้นอันนี้โอเคนะทุกคนอย่างน้อยมันก็แบบไม่เล็กเหมือนเมื่อกี้นะอันนี้อันเมื่อกี้เนี่ยเล็กเกินไปนะก็อัพขั้นต่อมาอยู่ที่ 10,000 นะทุกคนดูสถานะแช่แข็งฟึบ แช่ละ 2.5 วิ อ๋อเอาเรื่องอยู่นะ ก็ อัพเกรดไปเลย 10,000 ทุกคน อัพเกรดขั้นต่อมาแล้วอยู่ที่ 12,500 นะ damage ตอนนี้ 68,000 แล้วนะถ้าเกิดอัพมาน่าจะตันแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันขั้นที่ 11 แล้ว ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนก็ตัวนี้นะตันอยู่ที่ 68,000 นะสำหรับ buff Requiem นะทุกคนก็ถือว่าไม่ได้โหดมากนะ ใครที่มีแบบพวกของอัพน้อยๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่ทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Exclusive ก็ตามนะ แต่ว่ามันเหมือน Exclusive ระดับปกติทั่วไปนะ แต่ damage 68,000 นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองวางดูดีกว่านะว่าตัวนี้มันวางได้กี่ตัวทุกคน ก็อัพไปเลยฟึบ ฟึบ 3 4อ่ะก็วางได้ 4 ตัวนะสำหรับตัวของกราเซียนนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัว support จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าอัพแค่แบบเนี่ยแค่ขั้นเนี้ยก็พอแล้วนะ อ่ะถึงอัพถึงขั้นนี้ก็ได้อย่างน้อยก็ได้ damage นิดนึง แต่ว่าวง Full AOE เนี่ยมันก็จะแบบก็จะดีกว่าไงทุกคนเห็นไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ freeze หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองขายดิ เดี๋ยวผมจะลองอัพถึงขั้นนี้ดูแล้วกันนะว่ามันจะ freeze หรือเปล่านะ เอ้ยไม่แช่ว่ะ ผมว่าต้องขั้นนี้หรือเปล่าถึงจะแช่ทุกคน ต้องอัพถึงขั้นนี้นะ ถึงขั้นที่ 7 เนี่ย โอเค ทุกคนก็ตามนั้นนะ คือต้องอัพถึงขั้นที่ 7เว้ยถึงจะแบบแช่แข็งได้นะ ถ้าเกิดว่าอัพขั้น 6 ขั้น 5 อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบ Full AOE อย่างเงี้ย มันจะไม่ตีแช่แข็งนะ ยังไงก็อัพถึงขั้น 7 ด้วยละกันทุกคน โอ้โห ไม่น่าเลยอ่ะ เนี่ยผมชอบขั้นนี้มากเลยอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยขั้นเนี้ยทุกคน เนี่ย อย่างเงี้ยดีนะ แต่ว่ามันข้อเสียเลยก็คือมันไม่แช่นะทุกคนดูได้เลยนะ ปุ๊บเห็นไหมมันจะแบบเดินผ่านชิวๆเลย อันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อเสียหนึ่งแล้วกันนะอ่ะสำหรับอัปเดตของ Red One นะทุกคนมีประมาณนี้นะ ผมเห็นตัวใหม่มาแค่ตัวเดียวจริงๆนะ ใครที่รู้ว่ามีตัวใหม่อีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะทุกคน แต่ว่าผมไม่เห็นจริงนะ ในตู้สุ่มเนี่ยผมก็ไปดูมาละ คือมันไม่มีทุกคน มีแต่ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลย เนี่ยมีแต่ตัวแบบอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตัวใหม่มีแค่พี่หมีตัวนี้ตัวเดียวนะทุกคนหาได้ที่ rate ตรง Red One เลยนะ ตรง rate มันจะมีค่าเข้าอยู่ที่ 1,000 ทุกคนไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็อัปเดตที่สำคัญจริงๆเลยในอัปเดตนี้เนี่ย คือมันจะมีตัวของ skill tree ทุกคน อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะจำเป็นสำหรับพวกเรามากๆนะ เพิ่มความแรงแล้วก็เพิ่มความโหดให้ตัวละครของเราไว้ทุกคน อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็ใครที่อยากได้ชุดสีแดงเท่ๆโกโก้แบบผมนะ ก็ไปเอาที่ตรง The Rock ตรงนี้ได้เลยทุกคน <laughs> ดูหน้า The Rock ได้แบบตลกจัดอะ <laughs> ผมว่าใช่ว่ะทุกคน น่าจะเป็น The Rock นะคนนี้ ดูจากตัวอย่าง ตรงนี้แล้วก็นั่นแหละฮะ ไปดูกันเองละกันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่มาตามผมเนี่ยฝากกดติดตามแล้วกัน แล้วก็ใครอยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกม Roblox เนี่ยก็มาที่ร้านโจโรบักช็อปได้ละ เหมือนเดิมตัวใหม่ในอัปเดตนี้เนี่ยผมก็รับหาเช่นกันนะ ใครที่ขี้เกียจหาเนี่ยก็มาจ้างร้านโจโรบักช็อปฟาร์มได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I